คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาที่บูธของทาง NARIT หรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกันแล้วนะฮะซึ่งอย่างที่บอกกันไปว่าทางบูธของทาง NARIT มีไฮไลท์นะฮะคือตัวดินจากดวงจันทร์นะครับซึ่งมีชื่อภาษาจีนด้วยครับว่าหมิงเย่เจ้าหัวหวนหรือแปลว่าแสงของดวงจันทร์เนี่ยกำลังส่องสว่างมาที่ฉันโดยตัวดินดวงจันทร์ชุดนี้ครับจะมีน้ำหนักรวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ถูกเก็บไว้ในผลึกคริสตัลเป็นอย่างดีนะฮะเพื่อป้องกันการ contaminate และการ expose สัมผัสกับบรรยากาศโลกนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเพื่อความปลอดภัยก็จะมีอะคริลิกครอบอีกชั้นหนึ่งและมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลคุ้มกันอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งจะเห็นได้เลยครับว่าเป็นโซนที่มีผู้คนให้ความสนใจเข้ามารับชมกันอย่างต่อเนื่องกัน โดยตัวดินดวงจันทร์ชุดนี้เนี่ยครับถูกนำกลับโลกมากับภารกิจฉางเอ๋อห้า ถือเป็นตัวอย่าง Lunar Sample ชุดแรกเลยครับที่ถูกนำกลับมาของทางประเทศจีน ซึ่งถือเป็นประเทศที่สามที่นำกลับมาได้ครับต่อจากฝั่งของสหรัฐทางโซเวียตนั่นเองนะฮะ โดยหลังจากความสำเร็จของภารกิจนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางจีนครับได้มีการเก็บดินดวงจันทร์จากภารกิจฉางเอ๋อหกจากอีกฝั่งจากด้านไกลของดวงจันทร์กลับโลกมาด้วย โดยสิ่งสำคัญที่เราเห็นได้จากนี้เนี่ยคือนอกจากจะเป็นชุด Lunar Sample ชุดเดียวที่เราหาชมได้ในไทยในปัจจุบันนะฮะ โดยเหตุผลอย่างที่ทราบกันว่าชุดที่เราได้จาก Apollo สิบเอ็ด และ สิบเจ็ด ไม่รู้แล้วนะครับว่าหายไปที่ไหน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเราได้เห็นฮะว่าประเทศจีนแม้จะเป็นชาติที่เริ่มต้นช้ากว่าประเทศอื่นๆนะฮะในด้านการสำรวจอวกาศ ช้ากว่าสหรัฐช้ากว่าโซเวียตและอาจจะช้ากว่าญี่ปุ่นด้วย แต่ด้วยการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะฮะเราเห็นได้เลยว่าการนำหินกลับจากดวงจันทร์เป็นงานที่ยากแต่ก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ตามมาฮะมันเลยทำให้เราได้รู้ครับว่าด้านอุตสาหกรรมอวกาศของเขาเป็นประเทศที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ ดังนั้นในบูธของทาง NARIT นอกจากจะมีการนำดินจากดวงจันทร์มาแล้วเนี่ยเราเหมือนได้มาอัปเดตเทรนด์นะฮะว่าเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอวกาศในไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะว่าแต่ละโซนมีอุปกรณ์อะไรติดตั้งกันอยู่โดยเดี๋ยวรอบนี้ฮะเดี๋ยวได้อาจารย์ศรัณย์ผู้อำนวยการของทาง NARIT เนี่ยพาเราไปทัวร์ฮะแล้วพาไปดูแต่ละ detail กันครับว่ามีเทคโนโลยีอะไรกันบ้าง งานอวกาศในไทยไปถึงไหน แล้วก็จริงๆมีเซอร์ไพรส์หลายๆเรื่องด้วยครับเกี่ยวกับภารกิจของฉางเอ๋อนอกจากที่เราได้หินมาแล้วเนี่ยเรายังจะมีเรื่องของความร่วมมือต่างๆ เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นเราจะเรียกว่าหินหรือดินก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวอย่างที่ยานฉางเอ๋อห้าเก็บมาเนี่ยมันก็คือหินที่แตกละเอียดเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นผงนะครับ แล้วก็เขาก็ใช้วิธีการเจาะด้วยสว่านจากจากตัวหุ่นยนต์นะฮะที่ลงไปเก็บตัวอย่างนี้มาด้วยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าทางจีนเองก็เป็นประเทศที่สามในโลกนะครับที่สามารถจะนำดินหรือหินจากดวงจันทร์กลับมาวิจัยในห้องปฏิบัติการบนโลกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฉางเอ๋อห้าแล้วเราคงได้ยินว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ทางจีนก็ประสบผลผลสำเร็จในการทำแบบเดียวกันกับด้านไกลของดวงจันทร์ถูกไหมฮะ เพราะว่าทั้งหมดที่ที่เคยมีมาตั้งแต่สหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตหรือจีนที่เป็นฉางเอ๋อห้าก็เป็น sample ที่มาจากด้านใกล้ของดวงจันทร์ ด้านไกลของดวงจันทร์จะมีความแตกต่างกันพอสมควร เพราะว่าเนื่องจากดวงจันทร์เนี่ยมันหยุดหมุนรอบตัวเองเมื่อเทียบกับโลกนะครับทำให้ด้านใกล้ของมันเนี่ยถูกโลกปกป้องไว้ได้ดีกว่าจากการชนต่างๆนะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเอ่ยของแร่ธาตุต่างๆ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางฝั่งด้านไกลกับด้านใกล้ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางประเทศไทยเองเราก็เข้าร่วมกับทางจีนนะครับในโครงการศึกษาดวงจันทร์นะครับในในโครงการที่เรียกว่า International Lunar Research Station นะครับซึ่งเขาเปิดให้ประเทศต่างๆเนี่ยเข้าร่วมแล้วก็เสนอโครงการต่างๆ ที่จะทำกับโครงการฉางเอ๋อของจีนนะครับ ในกรณีนี้เราก็มีอย่างกรณีเป็น payload นะครับหรือว่าอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ศึกษารังสีคอสมิกนะครับที่วงโคจรของดวงจันทร์แล้ว payload ที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทยนะครับก็จะติดตั้งบนยานฉางเอ๋อเจ็ดที่จะไปสำรวจดวงจันทร์ในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยคือประมาณ สอง ปีจากนี้นะฮะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากของประเทศไทย นอกจากนั้นเองเนี่ยทางจีนก็ได้ตอบรับแล้วนะฮะให้เราสามารถจะสร้างอุปกรณ์ติดอยู่บน lander ที่ลงจอดบนผิวดวงจันทร์ในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วย เป็นภารกิจต่อจากฉางเอ๋อเจ็ดก็คือฉางเอ๋อแปดและในฉางเอ๋อแปดนี่อาจจะมีด้วยนะครับความเป็นไปได้สูงที่จะมีดาวเทียมของเราไปโคจรด้วยนะครับหนึ่งดวงขนาดประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ที่ NARIT เราก็ทำเทคโนโลยีเยอะมากนะครับ เป็นงานวิศวกรรมขั้นสูงนะครับ เรามองว่าเทคโนโลยีอวกาศก็คือเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งของการศึกษาดาราศาสตร์นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นตัวโครงสร้างของดาวเทียม ที เอส ซี หนึ่ง ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงอวนะครับ ซึ่งรวมถึงจิสด้าสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ แล้วก็สวทช และอื่นๆอีกเยอะนะฮะที่ผมอาจจะเอ่ยไม่หมดนะครับก็เป็นดาวเทียมขนาดใหญ่ที่คนไทยสร้างเองเป็นดวงแรกนะครับ แต่คำว่าใหญ่นี่ยังถือว่าเล็กในสายตาของต่างประเทศนะครับ คือขนาดประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เราจะเห็นว่าอย่างกรณีของดาวเทียมเราเรียกว่าเป็น nanosat เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น CubeSat ขนาด สาม ยู นะฮะ สาม สามหน่วยด้วยกันนะครับ เราสามารถทำอุปกรณ์อันนี้ได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดที่เป็นตั้งแต่ระบบควบคุมนะครับ เป็นระบบควบคุมการทรงตัว เป็นพลังงานการจ่ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ subsystem ต่างๆเนี่ยเป็นฝีมือคนไทยสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในดวงนี้นะครับ ซึ่งจะถูกส่งขึ้นไปโดยจรวดของญี่ปุ่นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ CubeSat ปัจจุบันในเมืองไทยทำได้หลายหน่วยงานเลยนะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็ออกแบบและสร้างได้ บริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งก็ทำได้เช่นเดียวกัน เราก็ต้องการทดสอบว่าอุปกรณ์ที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทยในเมืองไทยเนี่ยมันขึ้นไปทำงานในอวกาศได้ เพราะจะได้นำหลายชิ้นส่วนไปเป็นองค์ประกอบของดาวเทียม ที เอส ซี หนึ่ง แล้วถ้าบนบอร์ดนี้จะเห็นว่าเราใส่ Lunar Pathfinder นะฮะซึ่งเป็น CubeSat ขนาด สิบสอง ยู ยี่สิบ กิโลกรัมไว้ด้วยนะฮะแต่ภาพจะเป็นภาพแบบโก้นะฮะที่ไปดาวอังคารนะครับ จริง NARIT เราบุคลากรที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดใน สถาบันก็คือกลุ่มที่ทำงานทางด้านวิศวกรรมขั้นสูงนะครับ จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามไปเลย
ครับ
นะครับ ในมหาวิทยาลัยนี่แทบไม่ให้ความสำคัญเลยก็คือการออกแบบและสร้างชิ้นงานความละเอียดสูง เพราะว่ายิ่งทำงานที่ยากขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ความแม่นยำของอุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องมีมากขึ้นเท่านั้นนะบางทีแล้วเราจำเป็นจะต้องขึ้นรูปนะฮะ อันนี้เป็น waveguide อันหนึ่งนะฮะ เป็นอุปกรณ์ทางด้านไมโครเวฟนะครับ ซึ่งจะต้องมีความละเอียดระดับไม่กี่ไมครอนนะฮะ ซึ่งเราอาจจะเป็นหน่วยงานหนึ่งในไม่กี่หน่วยงานในเมืองไทยนะฮะหน่วยงานภาครัฐอาจจะเป็นหน่วยงานเดียวด้วยซ้ำไปที่ทำความละเอียดอย่างนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ไอ้ cavity filter เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสั่งซื้อจากอเมริกาเนี่ยตัวนี้ราคาประมาณ สี่แสน บาทนะครับ เราทำได้ในต้นทุนไม่กี่พันบาทนะครับ
คือทำในแลบของไทย
ทำในแลบที่ที่เชียงใหม่หมดเลยครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเราสั่งซื้อเนี่ยมันอาจจะติด export control ด้วย เพราะว่ามันไปอยู่ในมันไปอยู่ในอาวุธได้
ไอทีอาร์ โอ้ครับ
นะครับ เราต้องกำหนดไปเลยว่าความถี่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราออกแบบเราสร้างเองเราทำที่อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เราตัดสินใจว่าเราต้องทำเองทั้งหมดเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นตัว transducer ใน auto mode จะเห็นว่ามันมีความตั้งฉากและขนานอย่างนี้ก็คือในเรื่องของ polarization ของของคลื่นวิทยุนะครับ ซึ่งใช้ในทั้งดาราศาสตร์วิทยุนะครับ ดาราศาสตร์ช่วงคลื่นวิทยุ แล้วก็ดาราศาสตร์แสงนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ part พวกนี้ เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับการออกแบบแล้วก็สร้าง part ต่างๆ เหล่านี้เองมากนะฮะ เราจะเห็นอย่างกรณีนี้เป็น free form optics นะฮะนะครับ ซึ่งทำจากทำจากอลูมิเนียมนะครับ ก็สามารถจะขึ้นรูปเป็นความโค้งนะฮะที่ต้องการแล้วก็ใช้ในพวกสเปกโทรมิเตอร์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างดาวเทียม nanosat ที่ขึ้นรูปที่เชียงใหม่นี่เองนะฮะซึ่งต้องมีความแม่นยำเป๊ะนะฮะเพราะว่าขึ้นไปในอวกาศมันก็ต้องไม่ไม่มีการเปลี่ยนรูปครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของชิ้นงานความละเอียดสูงคราวนี้ถ้าไปดูในส่วนอื่นๆนี้เรายังมีทางด้านดาราศาสตร์วิทยุนะครับ ตั้งแต่เรื่องของอันนี้เป็นระบบทำความเย็นยิ่งยวดนะฮะที่เราใช้ในการทดสอบอุปกรณ์คือ receiver ที่เรากำลังออกแบบและสร้างอยู่ที่จะไปติดตั้งที่ฮาวายนั้นเป็นความถี่ที่ประมาณ สองร้อย กว่ากิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มันต้องทำงานที่ สี่ เคลวิน อันนี้จะเห็นเราจะมี feed feed horn ซึ่ง part ต่างๆ ก็ทำในเมืองไทยทั้งนั้น แล้วก็ยังเหลืออย่างเดียวที่เราทำเองไม่ได้คือ low noise amplifier แต่ว่าอีกหนึ่งปีจากนี้เราตั้งเป้าว่าเราทำเองได้ ชิ้นหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เยอะมากนะครับ เราตัดสินใจว่าเราเรียนรู้ที่จะทำเองมันจะยั่งยืนกว่า เพราะว่ามันทำให้เกิดความสามารถของคนนะฮะข้างหลังนี่เป็นเรื่องของ phased array phased array feed นะครับ ก็คือเป็นสายอากาศแบบ phased array คล้ายๆ กับที่ใช้ในเรดาร์ของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่นะครับ ก็คือว่าสมัยก่อนเราจะเห็นว่าเรดาร์มันต้องหมุนหมุนตลอดเวลาเพื่อสแกน แต่ phased array ใช้กระบวนการคณิตศาสตร์ในการที่ สามารถจะแปลง สัญญาณนะครับที่ได้รับจากมุมต่างๆนะฮะพร้อมๆกันหลายๆวัตถุเนี่ยออกมาเป็นข้อมูลได้ทันทีอย่างที่ที่เห็นในนี้เขาทดลองเอาตัวกำเนิดคลื่นความถี่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์คือความถี่ของไฮโดรเจนไปวางตามจุดต่างๆแล้วก็ใช้ตัว Phased Array Antenna ตัวนี้รับ ก็สามารถที่จะรับพร้อมๆกันได้ว่ามาจากจุดไหนนะครับ ซึ่งซึ่งเทคโนโลยีนี้ ตอนนี้มันก้าวไปไกลมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันต้องมีอุปกรณ์สำคัญในการประมวลผลในการรับสัญญาณมาจะเห็นสายเต็มเลยก็คือตัว เอฟ พี จี เอ ซึ่งซึ่งคนไทยยังมีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับ เอฟ พี จี เอ F F เอฟ พี จี เอ นี่ย่อมาจาก Field Programmable Gate Array นะครับซึ่งสาสามารถรับข้อมูลที่หลายๆ channel พร้อมๆกันได้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น receiver microwave ที่ใช้ในดาราศาสตร์วิทยุนะครับ ที่เราสร้างเองที่จะใช้กับกล้อง radio telescope วี กอส นะฮะ วี กอส นี่ไม่วัตถุประสงค์หลักไม่ได้ใช้กับงานดาราศาสตร์แต่ใช้ในการติดตามการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก นะครับได้เป็นเทคนิคทางดาราศาสตร์ที่ใช้การติดตามการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกได้แม่นยำที่สุดขณะนี้นะฮะ เราก็ต้องสร้างตัวรับสัญญาณเองนะครับกับกล้องตัวนี้ติดที่สงขลา
ก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับที่ติดที่สงขลาเมืองไทยจะมีหลายตัวเลยครับเรามีที่เชียงใหม่ตัวหนึ่งแล้วก็มีที่สงขลาแล้วก็จะมีที่นครศรีธรรมราชตัวนึงแต่ที่นครศรีธรรมราชเป็นของจีนที่มาติดของหอดาวเซี่ยงไฮ้
อ่า
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมทีมวิศวกร NARIT เราก็ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำเทคโนโลยีมากมายเนี่ยหน้าตาก็เป็นคนไทยอย่างเงี้ยครับ เออคนไทยทำได้นะครับมันอยู่คนไทยก็เก่งไม่แพ้ฝรั่งแต่ที่เราสู้สู้เขาไม่ได้คือการจัดการการบริหารจัดการให้ทำให้คนทำงานได้ นะครับส่วนทางนี้จะเป็น อุปกรณ์ที่เรียกว่า LiDAR นะฮะ LiDAR ที่ใช้กับบนโลกนี่แหละครับใช้วัดบรรยากาศอันนี้พูดง่ายๆก็คือเราต้องการทราบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันขึ้นไปที่ความสูงเท่าไหร่บ้างนะฮะ มันก็เป็นการวิจัยที่เราทำเยอะด้วยนะฮะแล้วก็โดยทั่วไปคนจะไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พื้นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการยืดหดตัวของ เอ่อเราเรียกว่าว่า planetary boundary layer บรรยากาศชั้นล่างนะฮะซึ่งที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะลงมาต่ำสุดในช่วงประมาณเดือน มกราคมนะฮะเนื่องจากมีความกดอากาศสูงทำให้ฝุ่นมันเยอะแล้วก็ไม่เกิดการระบาย อันนี้เราก็สร้างเองได้ในงบประมาณที่ไม่แพงมากนะครับหลักการมันก็คือใช้ pulse laser ยิงขึ้นไปในบรรยากาศนะครับเสร็จแล้วก็แสงที่มันไปชนกับอนุภาคฝุ่นมันก็จะกระเจิง ไอ้เจ้ากล้องดูดาวตัวนี้ก็จะรับแสงกระเจิงเราสามารถ synchronize กับ pulse จังหวะที่มันปล่อยเลเซอร์ขึ้นไป เราคำนวณได้ว่าความสูงของการกระเจิงมันอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ซึ่งถ้าจะเห็นในจอนี้เราทำออกมาแล้วก็เทียบกับตัว commercial เลยที่ขายตัวละสิบกว่าล้านบาทใช้ได้เหมือนกันเป๊ะนะฮะเราต้องติดตั้งทั่วประเทศนะฮะตัวนี้นะด้วยงบประมาณที่น้อยมากๆเมื่อเทียบกับที่เราเคยซื้อมาแล้วพอ สี่ห้า ปีมันก็พังนะฮะนะครับส่วนทางนี้จะเป็นอุปกรณ์ ซี ซี ดี นะครับทางดาราศาสตร์ซึ่งจะต้องทำความเย็นยิ่งยวดเพื่อจะลดสัญญาณรบกวนนะคือ noise มันลงมา ที่เห็นเป็นสีทองทองนี่ก็คือถังที่ใส่ liquid nitrogen นะครับเพื่อทำความเย็นนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็น ซี ซี ดี นะครับที่เห็นบนภาพนะครับเราออกแบบและสร้างเองที่เชียงใหม่นะครับซึ่งจะอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ใช้แทนแคมรารุ่นเก่าแต่เรายังสร้างชิปเองไม่ได้นะฮะเราต้องซื้อชิปมาจากต่างประเทศนี้ซื้อมาจากอังกฤษตัวชิป แต่ว่าตัววงจรการออกแบบเป็นเราทำเองทั้งหมด แล้วก็ตัว ดีวาที่ใส่ liquid nitrogen นี่ซื้อมาจากอเมริกาที่ชื่อ Infrared Lab แต่ถ้าซื้อทั้งระบบนี่ราคาเป็นสิบล้านนะครับแต่ถ้าเราทำเองนี่ต้นทุนก็ประมาณล้านกว่าบาท แต่มันต่างกันเยอะยังไม่เท่าไหร่คือถูกถูกลงไม่เท่าไหร่แต่ว่าที่สำคัญคือคนเก่ง
ทำไมชิปทำยากชิป
มันต้องมีโรงงานที่ที่เฉพาะเฉพาะทางจริงเมืองไทยไม่มีครับส่วนตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่สามารถจะขนมาได้นะฮะเป็นอุปกรณ์ทางทัศนศาสตร์เราเลยเอาภาพมาติดไว้ว่าแลบของเราที่เชียงใหม่เราสร้างอะไรบ้างตั้งแต่สเปกโตรกราฟความละเอียดต่างๆนะครับ โครโนกราฟนะครับที่ใช้ในการแยกวัตถุที่สว่างมากกับไม่สว่างออกจากกันได้นะฮะ แล้วก็แม้กระทั่งกล้องโทรทัศน์ขนาด ศูนย์จุดแปด เมตรตอนนี้ปีหน้าจะเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไม่ซื้อแล้วเราออกแบบแล้วก็สร้างเองที่เชียงใหม่นะฮะอันนี้ก็ทั้ง optical tube นะฮะคือตัวทัศนศาสตร์แล้วก็ตัวขับเคลื่อนซึ่งตัวขับเคลื่อนคล้ายๆกับที่ที่ตั้งโชว์อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็มี อันนี้มีทั้ง Solex แล้วก็ UVEX ที่ใช้ในการศึกษาโมเลกุลในบรรยากาศโลกนะครับเป็นจากจากแสงอาทิตย์นะครับ จะเห็นว่าทางนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเริ่มทำการวิจัยก็คืออย่าง photonic chips นะซึ่งอุตสาหกรรมยังไม่ค่อยใช้แต่ว่าในทาง ดาราศาสตร์นี้ต้องมาใช้ในงานทางด้าน spectroscopy นะฮะ ตรงนี้เรามี Raman Time Resolved Raman Spectroscopy อันนี้ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วด้วยในการ บ่งชี้ คนที่จะเป็นนิ่วนะฮะจากปัสสาวะของผู้ป่วยเนี่ยที่เริ่มจะเป็นนิ่วเราสามารถจะ ดูระดับของแคลเซียมออกซาเลตที่อยู่ในปัสสาวะได้จาก Time Resolved Raman Spectroscopy นี่จดสิทธิบัตรแล้วนะฮะ แล้วก็มี อย่างกรณีนี้ก็คือ Hyperspectral Imager นะฮะเป็นตัว Spectrometer ที่จะอยู่ในดาวเทียม ที เอส ซี หนึ่ง ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ก็จะเป็นหนึ่งใน payload
หนึ่งใน payload ที่สำคัญอันนี้ออกแบบโดยเด็กไทยเองแล้วก็ทำเอง ครับ เดี๋ยวไปข้างนอกฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นฐานฐานกล้องที่เป็นเราเรียกว่าไปเป็น High Performance นะฮะ เอ่อ mounting นะฮะก็คือกล้องกล้องดูดาวเนี่ย นะครับประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญส่วนที่เป็นตัวกล้องคือทัศนศาสตร์ตัวนี้เป็นกล้อง commercial นะครับของอเมริกานะครับ แล้วก็ส่วนที่ขับเคลื่อนกล้อง ที่ต้องมีความแม่นยำสูง นะครับตัวนี้เป็นเป็นกล้องที่เคลื่อนที่อย่าง smooth แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากนะ นะครับเราเรากำลังทำหลายตัวด้วยกันรวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งของกล้อง ศูนย์จุดแปด เมตรด้วยที่ติดตั้งที่พิษณุโลก ครับ โดยที่ตัว optical tube assembly เนี่ยของ ศูนย์จุดแปด เมตรเราก็ออกแบบและสร้างเองทั้งหมดนะครับ ครับกำลังสั่งกระจกกระจกจะเป็นกระจกที่ทำในจีนเพราะเมืองไทยยังทำกระจกเองไม่ได้ นะครับแต่ว่าแต่ว่าส่วนประกอบสำคัญอย่างอื่นทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็สร้างเองทั้งหมดนะครับ ครับ ก็หลักๆก็จะมีก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็มี บริษัทผู้ผลิตกล้องนะครับที่เรามอบให้โรงเรียนมานำเสนอด้วยวางขายด้วยเป็นกล้อง Dobsonian ที่ทำโดยคนไทยนะครับ แล้วก็สร้างที่บางแคนี่เอง นะครับโรงงานอยู่ที่บางแคนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโปรเจกต์ที่เราร่วมกันระหว่าง หลายๆหน่วยงานในประเทศไทยนะครับก็คือ ออกแบบแล้วก็สร้างกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเองนะฮะ นะครับโดยที่ NARIT เรารับผิดชอบส่วนที่เป็น electron gun นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังเป็น commercial อยู่เพราะว่าอันนี้ทางสถาบันซินโครตรอนจะต้องออกแบบแล้วสร้างมาเขายังทำไม่เสร็จนะครับ นะครับแต่เราก็เริ่มแล้วก็สแกนจนได้ภาพออกมาแล้วนะครับนะครับจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนหลักๆก็นี่ก็คือเทคโนโลยีที่เรามาจัดแสดงนะครับทั้งในส่วนที่เอามาได้และเอามาไม่ได้
อาครับ
ถ้าเป็นโมเดลนี้ก็จะเป็น L-band receiver ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างเรากับสถาบัน Max Planck ที่เยอรมนี ไม่ได้สร้างในเมืองไทยนี่สร้างที่เยอรมนีแต่เราส่งคนไปเรียนรู้การสร้างตั้งแต่หลายปีก่อนทำให้ตอนนี้เราสร้าง receiver ใหม่ๆของกล้องโทรทัศน์วิทยุที่เมืองไทยเอง ในช่วง C band กับในช่วง Q band
ก็จะเป็นอันที่ติดตั้งอยู่
ใช่ที่ที่ห้วยฮ่องไคร้ครับ
จาน
อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของเรื่องโทรคมนาคมด้วยนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีดาราศาสตร์เนี่ยมันนำหน้าโทรคมนาคมไปอีกหลายปีมากเลยครับก็วันหนึ่งมันก็จะถูก spin off ออกไปในอุตสาหกรรม งั้นการสร้างคนพวกนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่ผมบอกก็คืออันนี้จะเห็นว่า วิศวกรก็หน้าตาไทยๆเนี่ยนะครับ
ครับ มีทั้งหน้าคุณแล้วก็ไม่
เห็นคุณแล้วก็ไม่คุณ
เจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่ก็เยอะมากเลยตอนนี้
ครับงานนี้เราก็อ๋อมีตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็คือตัว แต่นี้ไม่ได้ยากมากเป็นตัว All Sky Camera กับตัว Weather Station ที่เราออกแบบสร้างเอง ที่สถาบันนะวิศวกรที่สร้างก็อยู่แถวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ติดอยู่ทุกไซต์แล้วก็ทั่วโลกด้วยใช่ไหม
เอ่อที่ตอนนี้ติดที่จีนแล้วก็ที่ออสเตรเลียครับ
ที่จีนที่ออสเตรเลียอเมริกาไม่ต้องใช้เพราะว่าเป็นของที่ Sierra Remote ครับ
อืม
ครับก็ติดตั้งอยู่ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ในเมืองไทยที่ที่ที่เราอยู่ทุกแห่งที่ตามแผนที่นี้
ครับ
หลายๆโปรเจกต์มีความสำคัญต่ออนาคตของเรามากไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางทัศนศาสตร์นะ ทางด้านไมโครเวฟ หรือทางด้านเทคโนโลยีอวกาศนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานอย่าง การขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูงซึ่งส่วนมากในสถาบันการศึกษาไทยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญนะฮะอย่างนี้ข้อดีหนึ่งของการทำงานของเราก็คือว่า เราสามารถจะทำให้เด็กๆนะฮะได้มีโจทย์จริงในการพัฒนาตัวเองเพราะว่าสถาบันการศึกษานี่ก็ผลิตบุคลากรแต่เรามองว่าเหมือนวัตถุดิบ ที่เข้ามาในกระบวนการเราแล้วเราต่อยอดขึ้นไป นะครับนี่มันก็ต้องทำงานด้วยกันร่วมกันนะครับ ก็ จริงๆเราเปิดกว้างในแต่ละปีก็มีเด็กทางด้านวิศวะทางด้านวิทยาศาสตร์มาฝึกงานกับเราเป็นร้อยๆคนนะครับ เขาก็จะได้ทำโจทย์จริงๆ
อา
เป็นโจทย์ที่ท้าทายจริงเพราะว่า เราเรามีปรัชญาว่าความยากทำให้คนเก่งนะฮะ งั้นถ้าเราทำเรื่องง่ายๆก็ไม่เก่งกันทันทีเราก็ต้องทำเรื่องที่มันยากที่สุด
แต่ละงานดาราศาสตร์ก็ยาก <laughs>
ยากอยู่แล้วในตัวมันเองครับ อันนี้เพื่อให้เห็นว่าการทำงานด้านดาราศาสตร์มันไม่ได้เสียเปล่าเลยนะฮะสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่แค่องค์ความรู้เรื่องดาวหรือวัตถุท้องฟ้ามันเป็นเรื่องของความสามารถทางด้านวิศวกรรมขั้นสูงด้วย ผลิตบุคคลออกมาไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิควิศวกรโปรแกรมเมอร์นะครับนักดาราศาสตร์หรือแม้กระทั่งเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเราก็ได้แรงบันดาลใจกลับไปเยอะแยะ นะครับเราถือว่าเรามีส่วนสำคัญในการสร้างบุคลากรสำหรับอนาคตให้ประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ
และนี่ครับก็คือบรรยากาศทั้งหมดในบริเวณบูธนิทรรศการด้านอวกาศภายในงานอวแฟร์นะฮะที่เราพาไปดูกันไม่ว่าจะเป็นตัวดินจากดวงจันทร์เดี๋ยวนี้ตัวของเทคโนโลยีขั้นสูงของอวกาศที่ในไทยกำลังมีการพัฒนากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมจากทางของจิสด้าที่มีการพัฒนาตัวของดาวเทียมมีการนำตัวสถานีอวกาศที่เป็น mock up จาก Lunar Gateway เนี่ยครับมาจัดแสดงกันซึ่งแน่นอนครับว่านอกจากเราจะได้เห็นการอัปเดตเทรนด์เรื่องของอวกาศในไทยแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ส่งต่อแรงบันดาลใจได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Lunar Sample ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวจริงๆที่ถูกเก็บมาจากดวงจันทร์จริงๆยังไม่เคยถูก expose ไม่เคยได้สัมผัสกับบรรยากาศโลกนะครับแน่นอนครับว่างานนี้ยังมีจัดแสดงอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับรับชมได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับฮหนึ่งถึงฮสี่มารับชมกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KornKT ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม KornKT ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คร่าวๆนะคะคราวนี้ตามคำจำกัดความของ โอ อี ซี ดี ค่ะ ซึ่งก็กล่าวไว้ว่าคำว่า scale up นั้นหมายความว่าธุรกิจ